มองโทรศัพท์ <laughs> เอ๊ะไหนโมบายลูก ไหนพี่ลิงน้อยอยู่ไหน อืม มองโทรศัพท์จ้ะ <laughs> ไหนยิ้มหน่อยครับ ไหนยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย อ่า จะจับจะจับ อ่าสกิปตีเลยลูก จะถนัดซ้ายเหมือนนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะน่ะจกละเอาจกมือขวาลูกฮะ ฮะมือขวาไม่ยกขึ้นมาเลยนะ เอาดูดูดูเอาตีตี หืม นี่ลูกอะสกิป โอ้สกิปสกิปไม่ใช้มือขวาเลยอะ ฮะอันนี้ข้างขวาลูกเนาะ เนาะ มือซ้ายขึ้นตลอดอะตี หยิบสิลูกหยิบสิลูกวาย <laughs> หยิบสิลูกหยิบสิลูกหืม